ต้นกำเนิดศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ อี พี หนึ่ง ทำไมศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุจึงใช้ประจุไฟฟ้าในอากาศมาปรับพลังงานฮวงจุ้ย จากที่ผมได้เคยนำศาสตร์ฮวงจุ้ยในแขนงต่างๆ มาทดลองปรับเปลี่ยนพลังงานภายในบ้าน เพื่อสังเกตและบันทึกความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เพื่อวิเคราะห์และคัดกรองว่าหลักวิชาในลักษณะใด ที่สามารถนำมาใช้ในการปรับพลังงานฮวงจุ้ย แล้วส่งผลความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นได้อย่างชัดเจนที่สุด จนสุดท้ายผมได้ตกผลึกในเรื่องของพลังงานฮวงจุ้ยว่า พลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริง จากที่ผมได้นำมาทดลองทั้งหมดเป็นเวลา ยี่สิบ กว่าปีก็คือ ประจุไฟฟ้าและความชื้นสัมพัทธ์ที่อยู่ภายในอากาศด้านนอกตัวอาคาร ที่ไหลทำมุมกับแกนองศาแม่เหล็กโลก เข้าสู่ภายในตัวบ้าน ผ่านประตูและหน้าต่างทุกๆบาน ที่มีค่าพลังงานแตกต่างกันอยู่ทั้งหมด สามร้อยหกสิบ องศา ผมจึงได้นำเสนอหลักวิชาฮวงจุ้ยปัญจธาตุที่ผมได้คิดค้นขึ้นมาจากการทดลองและสังเกต เพื่อให้ท่านนำไปใช้ในการปรับพลังงานฮวงจุ้ยด้วยตนเอง โดยไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว และให้ท่านสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลบต่างๆ ที่ถูกนำเสนอโดยซินแสบางท่าน ที่นำมาใช้สร้างความกลัวเพื่อหาผลประโยชน์จากผู้ที่ไม่มีความรู้ในเรื่องฮวงจุ้ย แต่ก็เป็นเพียงทฤษฎีที่ผมได้สังเกตและบันทึกมาตลอด ยี่สิบ กว่าปี เพื่อให้เกิดความกระจ่างในสิ่งที่ผมค้นคว้าและนำมาเป็นหลักวิชาฮวงจุ้ยปัญจธาตุ ผมจึงทดลองนำสิ่งที่ผมสงสัย ไปค้นหาด้วยการตั้งคำถามให้กับ ChatGPT ที่มีระบบ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ ที่ประมวลผลคำตอบจาก Data ต่างๆ ที่ได้ถูกบันทึกไว้ โดยคำถามแรกที่ผมสงสัยที่สุดก็คือ ประจุไฟฟ้าในอากาศส่งผลอย่างไรต่อร่างกายและ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ คำตอบจาก เอ ไอ ประจุไฟฟ้าในอากาศ ที่มีผลต่อร่างกายมนุษย์ และ ดี เอ็น เอ ในหลายด้าน ขึ้นอยู่กับชนิดของประจุบวกหรือลบ และระดับของประจุที่ได้รับ หนึ่ง ผลกระทบต่อร่างกายมนุษย์ ประจุลบ พบมากในธรรมชาติ เช่น บริเวณน้ำตก ป่าไม้ และอากาศบริสุทธิ์ที่มีผลดีต่อสุขภาพ เช่น ช่วยลดความเครียดและภาวะซึมเศร้า ส่งเสริมการทำงานของปอด และระบบไหลเวียนโลหิต ลดอาการอักเสบ และเพิ่มประสิทธิภาพของระบบภูมิคุ้มกัน ช่วยลดสารพิษและฝุ่นละอองในอากาศ ประจุบวก พบมากในมลพิษทางอากาศ ควันบุหรี่ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีผลเสียต่อสุขภาพ เช่น เพิ่มระดับฮอร์โมนความเครียด ทำให้เหนื่อยล้า ปวดหัว และนอนไม่หลับ เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจ และความดันโลหิตสูง ส่งผลให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง สอง ผลกระทบต่อ ดี เอ็น เอ ประจุไฟฟ้าอาจมีผลต่อ ดี เอ็น เอ ผ่านกลไกดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพิ่มอนุมูลอิสระในร่างกาย ประจุบวกที่มากเกินไปอาจกระตุ้นการเกิดอนุมูลอิสระ ซึ่งสามารถทำลายโครงสร้างของ ดี เอ็น เอ และเพิ่มความเสี่ยงต่อการกลายพันธุ์ อาจเป็นปัจจัยที่เพิ่มโอกาสในการเกิดมะเร็งและโรคเกี่ยวกับความเสื่อมของเซลล์ สอง ส่งผลต่อกระบวนการแบ่งเซลล์ การได้รับประจุบวกมากเกินไป หรือทั้งบวกและลบที่มากเกินไป อาจรบกวนการแบ่งเซลล์ ซึ่งอาจนำไปสู่ความผิดปกติทางพันธุกรรม สาม อิทธิพลต่อโปรตีนและเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับ ดี เอ็น เอ ประจุไฟฟ้าอาจรบกวนการทำงานของโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซม ดี เอ็น เอ ทำให้ร่างกายมีประสิทธิภาพลดลงในการป้องกันความเสียหายของ ดี เอ็น เอ สรุปโดย เอ ไอ ประจุลบมีผลดีต่อร่างกายช่วยลดความเครียดและเสริมสร้างสุขภาพ ส่วนประจุบวกมีผลเสียอาจเพิ่มความเครียด อนุมูลอิสระ และเสี่ยงต่อโรคต่างๆ ผลกระทบต่อ ดี เอ็น เอ มักเกี่ยวข้องกับการเกิดอนุมูลอิสระ ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคมะเร็งและความผิดปกติของเซลล์ การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อากาศบริสุทธิ์ หรือใช้เครื่องสร้างประจุลบ อาจช่วยปรับสมดุลและลดผลกระทบที่ไม่พึงประสงค์จากประจุบวกได้ สรุปจากที่ผมสงสัยว่าประจุไฟฟ้าในอากาศส่งผลต่อสุขภาพและ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์หรือไม่ และส่งผลอย่างไรต่อการทำให้เกิดปัญญาและความคิดต่างๆ ที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จ ทั้งในเรื่องงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่ และวิธีการหารายได้เพิ่มเติม ดังนั้นศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุที่ใช้ประจุไฟฟ้าในอากาศมาปรับพลังงานฮวงจุ้ยภายในตัวบ้านหรือตัวอาคารต่างๆ จึงเป็นการนำพลังงานฮวงจุ้ยที่แท้จริงมาใช้ในการปรับสิ่งที่มีผลต่อร่างกายและ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์ ครับ